โอเค อันนี้ขอแก้ไขข้อผิดพลาดเรื่องมหาพิกัด ที่ผิดคือ คราวที่แล้วเรื่องมหาพิกัดทศเบญจขันธ์ ทศเบญจขันธ์เนาะ ก็จริงๆเวลาจำส่วนใหญ่เราจำคู่กับโสรสเบญจกูล โสรสแปลว่า 16 เบญจกูลที่มีอัตราส่วน 16 ทศะแปลว่า 10 เนาะ อาจจะเป็นแบบดินน้ำลมไฟอะไรอย่างนี้ ก็คือเดี๋ยวอันนี้มาดูแล้วกัน อ่ะ อันนี้ถ้าโสรส โสรส เอาโสรสก่อน โสรสเราใช้อย่างนี้ใช่ไหม 1 2 3 4 5 อันนี้ดี ช้า สะ เจต ขิง แล้วก็เป็น ดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ โอเค ส่วนใหญ่เราจำคู่เนาะ โสรสคือ 16 ฉะนั้นจุดสูงสุดคือ 16 ง่ายเลย 16 16 16 จำ ไม่ต้องจำอะไรเลย อันนี้ก็คือ 16 8 6 4 2 ถูกไหม 16 8 6 4 2 ส่วนอันนี้ทศเบญจขันธ์ ขันธ์ เบญจขันธ์ ขันธ์ทั้ง 5 ทศะ 10 ช่างมันเถอะ อาจจะ 15 ก็ได้ บวกกัน ช่างมันเถอะ รู้แต่ว่า โอเค ทีนี้ ไอ้ดินน้ำลมไฟเนี่ยเหมือนกันเนาะ แต่ตรงเนี้ยที่ไม่เหมือน คราวที่แล้วอ่ะ เขียน 1 2 3 4 5 แล้วก็อันนี้เป็น 5 เนาะ 5 5 5 ไม่ใช่ ผิด มันต้องแก้ไข ต้องแก้ไข ตรงนี้ต้องไม่ใช่ 5 เอ้ย ตรงนี้ต้องไม่ใช่ 2 สลับที่กันเป็น 4 กับ 2 แทนที่จะเป็นดีช้าใช่ไหม ดีช้าไปอยู่ตรงนี้ อันนี้เจตแทนสะขิง แต่เรียงเหมือนเดิม 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 ก็ 4 3 2 1 นี่ เห็นนะเรียงเหมือนกันเป๊ะเลย ฟึบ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 อันนี้ก็16ใช่ไหม อันนี้โสรส เนี่ยเหมือนกันแค่ต่างตำแหน่งนี้สองตำแหน่งนี้สองตำแหน่งนี้ อันนี้ก็16เรียงแล้ว8 4อ่ะ8 6 6 4 2 8 6 4 2 8 6 4 2 8 6 4 2 8 6 4 2นี่ เนี่ยต่างกันแค่นี้เลย จบแล้ว ทีนี้ถ้าจะจำก็คือโอเคจำสรรพคุณโสรสก็คือแก้ กอง ธาตุ4บวกกับอากาศ แล้วก็อันนี้คืออะไร ทศเบญจขันธ์ก็คือ แก้กองอสุรินธัญญาณธาตุ หรือว่า ธาตุสำแดงให้ดุจผีสิงให้ระส่ำระสาย ให้อุจจาระมีกลิ่นต่างๆ ทศเบญจขันธ์มหาพิกัดทศเบญจขันธ์ โอเคจบ